เกาหลีไฟลุกหลังพระเอกคนนี้ก้าวเท้าไปเยือน เมื่อวันที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมาสองคู่จิ้นสุดฮอตของเมืองไทยอย่างบิวกิ้นพุทธิพงศ์อัจฉรกุลและพีพีกฤษฏ์อำนวยการเดชกรสองนักแสดงที่โด่งดังมาจากซีรีส์วายเรื่องดังแปลรักฉันด้วยใจเธอได้เดินทางไปเกาหลี หลังจากที่ปรากฏตัวในสนามบินอินชอนก็มีบรรดาแฟนคลับทั้งจีนและเกาหลีคอยต้อนรับกันอย่างหนาแน่นเรียกได้ว่าเสียงกรี๊ดเกือบทำสนามบินแตกเลยล่ะค่ะ ล่าสุดในอินสตาแกรมของบิวกิ้นพุทธิพงศ์ที่มีผู้ติดตามกว่า 2 ล้านเจ้าตัวได้โพสต์ภาพของตนเอง พร้อมทั้งเช็คอินที่ฮงแดย่านดังเกาหลี เป็นแหล่งรวมตัวของวัยรุ่นหลังจากนั้นภาพที่ได้โพสต์ไปต่างมีบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบ และโพสต์นี้สามารถเรียกยอดไลค์ถล่มทลายไปกว่า 300,000 เลยทีเดียวค่ะสำหรับบิวกิ้นเกิดเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2542 เป็นคนกรุงเทพโด่งดังพลุแตกจากซีรีส์วายเรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอ ประกบคู่จิ้นกับขวัญใจทั่วเอเชียอย่างพีพีกฤษฏ์อำนวยเดชกรนั่นเองค่ะ